สวัสดีค่ะวิกกี้นะคะ วันนี้มีคำถามบอกว่าพี่วิกกี้ค่ะหนูใช้มา3ขวดแล้วสามีรักแล้วก็ดูแลอย่างดีมากแต่หนูข้องใจค่ะว่าของพี่วิกกี้นั้นมีของต่ำไหมเพราะมีอาจารย์คนนึงบอกว่าอย่าไปใช้ของพวกนี้มันจะเข้าตัวมันมีของต่ำมันไม่ดี blah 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 หนึ่งเลยนะคะวิกกี้เบื่อมากเบื่อมากๆค่ะลูกศิษย์ลูกหาทุกคนที่ใช้ของวิกกี้ เวลาส่งคลิปให้ดูก่อนซื้อก่อนใช้วิธีใช้ไม่เคยเปิดดูคุณจะไม่เข้าใจเราแล้วคุณจ่ายตังค์ซื้อไปแล้วแล้วคุณใช้ยังไงดิฉันงงนะคะ หนึ่งเลยนะคะดิฉันบอกว่าของดิฉันเนี่ยนะคะเป็นวิชาสายขาวในประเทศไทยตอนนี้วิชานี้นะคะที่ดิฉันทำอยู่เนี่ยที่มันได้ผลที่คุณเห็นผลเนี่ยดิฉันคิดว่ามีคนเป็นอยู่แค่ประมาณ3คน ดิฉันไม่ได้ซื้อวิชานี้เอาตังค์ไปจ่ายตังค์แล้วให้เรียนนะคะเป็นวิชาที่เขาเห็นความสามารถของดิฉันแล้วเขาให้ดิฉันด้วยมือของเขาเองเขาอยากให้ด้วยใจให้จริงๆ เป็นวิชาที่ทำให้ครอบครัวสามีกลับมารักภรรยานะคะเพื่อให้ลูกอบอุ่นเพื่อให้บ้านเป็นบ้านนี่คือใจความสำคัญของวิชาโยนีนี้นะคะ และ 2น้ำมันโยนีเป็นน้ำมันล้วนๆและก็มีทองเนี่ยค่ะเลี้ยงอักขระลงไปไม่มีเจือปนขาวเพราะว่าใช้กับสามีถ้าจะดำก็เพราะว่าใช้แย่งสามีคนอื่นแล้วมันจะเข้าตัวค่ะการทำผิดทำไม่ดีผิดศีล3นะคะไม่ว่าจะทำแบบไหนก็ตามเข้าตัวทุกแบบค่ะไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะแค่ไปแย่งสามีคนอื่นเขาก็ไม่มีความสุขค่ะชีวิตจะเหมือนคนบ้าคลั่งอยู่ตลอดเวลานะคะแค่นี้เองนะคะไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้นะคะไม่มีความสุขหรอกนะคะไม่ต้องกลัวน้ำมันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมโปรยเสน่ห์น้ำมันผัวหลงนะคะทุกอย่างนะคะเป็นสายขาวแล้วก็ ที่สำคัญนะคะสบายใจที่คุณใช้ถูกคนถูกที่ถูกเวลา วิกกี้ฝากไว้แค่นี้เพราะว่าจะเห็นได้จากการจุดเทียนวิกกี้จะถามเสมอนะคะและเวลาดำดำเพราะคุณทำให้มันดำเองถ้าเป็นสาวกลางคืนสาวผับสาวบาร์น้องเอาไปทำงานได้น้องอย่าเอาสามีเขาแค่วันนี้มีแขกให้มากได้ตังค์ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า พี่เข้าใจในงวดนี้ในหน้าที่นี้นะคะ พี่วิกกี้ไม่อยากดุนะคะเสียงเป็นอย่างนี้นะคะไม่มีอะไรแต่คือจะอธิบายให้ฟังแล้วก็ แค่นี้ค่ะวันนี้ คลิปที่ส่งไปให้นะคะรบกวนดูวิธีการใช้ทำความเข้าใจนะคะนี่เป็นน้ำมันจันทร์บอกว่าน้ำมันพวกนี้ทำง่ายทำง่ายเหรอคะดิฉันทำมันไม่รู้กี่ครั้งแล้วเมื่อก่อนขายไม่เคยขายดีเห็นไหมคะน้ำมันจันทร์สวัสด์ทำยากค่ะทำให้มันสำเร็จทำยากทำขึ้นมาขายเฉยๆมันทำง่ายค่ะฝากไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ